สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้ผมจะมาสาธิตการใช้ Geolocation นะครับของโปรแกรม ProgeCAD นะครับให้เรามากดตรงคำว่า Insert ตรง Ribbon ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ฮะจะมีคำว่า Set Location อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกได้เลยนะครับ กดคลิกแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้า Pop up ขึ้นมานะครับ ตัวนี้อันดับแรกเลยฮะ Load Current Location นะครับ ตัวนี้ถ้าเรากดคลิกนะครับ ตัวนี้มันจะจับตำแหน่งเราที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับเนาะ อันนี้ผมขออนุญาตลองกดก่อนนะครับ Load Current Location นะครับ อ่า มันก็จะมีทั้ง Latitude กับ Longitude นะครับผม ตัวนี้มันจะมาให้เราเลยนะครับ ต่อมา Load Map File นะครับ กดคลิกเลยนะครับ Load Map File ตัวนี้มันจะมีไฟล์อยู่นะครับ โดยมันสามารถรองรับไฟล์อะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เค เอ็ม แซด นะครับกับ เค เอ็ม แอล นะฮะ ตัวนี้รองรับไฟล์ได้ สอง ไฟล์นะครับ ผมขออนุญาตกด cancel ก่อนนะครับ ต่อมา load address นะครับผมกดกดคลิกเลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการ search นะครับที่อยู่ ผมจะพิมพ์คำว่า Bangkok นะครับ Bangkok อ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วกด enter ได้เลย มันจะขึ้นที่อยู่ให้เรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ค้นหาได้เลยพิมพ์ได้เลยนะครับนี่ Bangkok Thailand นะครับ ขออนุญาตกด cancel ก่อนนะครับ อ่าต่อมาก็จะมี latitude นะครับ เราสามารถใส่ค่าได้นะครับ หรือว่าจะเป็น longitude นะครับ เนาะ หรือว่า elevation นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความระดับน้ำนะครับ หรือระดับน้ำทะเลนะครับ หน่วยก็จะเป็นเมตรนะครับ ต่อมา coordinate system ตัวนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นระบบพิกัดนะครับอลองกด drop down ลงมานะครับ เดี๋ยวลองกด selection coordinate system นะครับ กดแล้วเนี่ยมันจะมีพิกัดหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ระบบพิกัดแบบไหนนะครับ สามารถค้นหาได้เลยนะครับ ตัวนี้ขอให้กด cancel ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้ผมมีโน้ตไว้ใน Notepad นะครับ เนาะ ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ ผมขออนุญาตใส่ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น latitude นะครับ อ่ากดกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เลยนะครับ อ่า ต่อมาจะเป็น longitude นะครับ อ่า ผมก็ก๊อปมาเลยนะครับ ขออนุญาตก๊อปนิดนึง อ่า Ctrl V เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราใส่ค่า latitude แล้วกับ longitude แล้วสามารถกดโอเคได้เลยนะครับ เรามี elevation นะครับ สามารถใส่ค่าได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใส่ค่าเฉพาะ latitude กับ longitude ก่อนนะครับ และส่วนตัวนี้ coordinate system นะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะครับ ผมกดโอเคเลยนะครับ อ่า พอเรากดโอเคปุ๊บเนี่ย เขาจะให้เราจับจุด center นะครับ ผมสามารถจับจุดตรงไหนก็ได้ ผมจับตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บกด enter ได้เลยนะครับ พอเรากด enter แล้วนะฮะมันจะเป็นแผนที่แบบนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะนี่เลยนะครับ มันจะ mark ตำแหน่งให้เรานะครับตรงแดงๆเนาะที่เราใส่ longitude ไว้นะครับกับ latitude ไว้นะครับ อย่างแรกเลยฮะ map service ครับ ผมกดคลิก map service นะครับ อันนี้เราสามารถ off ได้นะครับ ผมกดคลิกคำว่า off นะครับอ่าแล้วอ่ามันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเอากลับมานะครับ เราก็กด map service อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดคำว่า on ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ มันก็จะกลับมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมา remove location เอาไว้เราออกนั่นเองนะครับผม ต่อมาตรงหัวข้อ tool นะครับ จะมี mark position อยู่นะครับ กดลองกด drop down ลงมานะครับ อย่างแรกเลยฮะ lat long นะครับ ผมกดคลิก lat long หนึ่งครั้งนะครับ อ่าผมกดคลิกแล้วนะครับ เวลาเราไปดูที่อื่นนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เนาะ ผมขออนุญาตเคลื่อนย้ายนิดนึง สมมติว่าเราดูตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้อยู่เนาะ แล้วผมต้องการหาหมุดไม่เจอนะครับ ผมก็กดตรง mark position เลยนะครับ drop down แล้วเลือก lat long นะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ตรงจุดที่เรา mark ไว้นั่นเองนะครับ ต่อมาฮะ ตัวนี้บ้าง my location ตัวนี้นะครับ ผมกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้มันจะ mark ตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดโหลด current นะครับผมนี่ จุดผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะ เราสามารถใส่ข้อความได้นะครับ อันนี้จะเป็น mtext นะครับผม ผมขออนุญาตพิมพ์คำว่า test ละกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วกดโค้ดเลยนะครับ นี่ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีเหลืองได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ ตรง mark position เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีคำว่า point อยู่ตัวนี้ เรากดคลิกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ my location เลย แต่ตัวนี้เราสามารถเลือกจุดได้นะครับ ผมกดคลิกคำว่าคำว่า point ผมอยากเลือกสักจุดหนึ่งนะฮะ เอาตรงนี้ละกันนะครับ ผมกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้ววางนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถใส่ข้อความได้เลยนะครับ ผมพิมพ์คำว่า test อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บกดโค้ดเลยนะครับ อ่า เป็นสีนิดนึงนะฮะ สามารถใส่ระยะขนาดได้นะครับ เอาผมปรับ height สักสองสักห้าละกันนะครับ ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ นี่เลยฮะ mark point ตัวนี้ ต่อมาฮะ จะเจอคำว่า online map ตัวนี้หัวข้อ online map นะครับ จะมีคำว่า map area อยู่นะครับ ตัวนี้เราตั้งเป็น map area อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนถ้าเราต้องการปรับอย่างอื่น อย่างเช่น map road นะครับ เหมือนแผนที่ Google Map เลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถดูได้เลยนะครับ เลือกได้นะครับ ต่อมา online map เหมือนเดิมฮะ ตรงนี้นะฮะ กด drop down ลงมานะครับ จะมีคำว่า map hybrid นะครับ ลองกดคลิกดูนะฮะ คลิกแล้วนะครับ จะเป็นเหมือน Map Aerial เลยนะครับ แต่ Map Hybrid ตัวนี้นะครับมันเขาจะบอกเส้นถนนด้วยนะครับ ตัวนี้เลยเห็นไหมฮะอ่า มีเส้นถนนบอกเราด้วยนะครับ ต่อมา Map Off ครับ drop ลง drop down ลงมานะครับ Map Off นะครับ กดคลิกดูนะฮะพอคลิกแล้วนะฮะมันเขาก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราใช้งานนะครับอ่ะผมขออนุญาตกด Map Hybrid แล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น Map Hybrid เนาะนะครับ แบบนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาฮะ Capture Area นะครับ ผมลองคลิก Capture Area นะครับ อันนี้จะให้เรา Capture นะครับ อย่างเช่นผมต้องการประมาณนี้นะฮะ พื้นที่นี้นะครับ ผมแคปเลยนะครับ เอาแค่เฉพาะตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแคปให้เรานะครับ เวลาเราใช้ Map Off นะครับ ตัวนี้ Map Off นะฮะเขาก็จะเหลือช่องสี่เหลี่ยมให้เราที่เราวางกรอบไว้เมื่อกี้ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับ เราก็กดคลิกได้เลยนะครับ กดคลิกตรงในกรอบตรงนี้นะครับ อ่ากรอบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ฮะ พอเรากดคลิกในกรอบนะครับ มันจะมีคำว่า property อยู่นะครับ ผมลองกด drop down ลงมานะครับ เลือกเป็น Map Aerial ก็ได้ หรือจะเป็น Map Hybrid หรือ Map Road ก็ได้นะครับ นี่ผมเลือกเป็น Map Road มันก็จะกลับมานะครับ เป็น Map Road นะครับ ตัวนี้ฮะ ต่อมา Optimize นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคุณภาพของภาพนะครับ อย่างเช่น Verify นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตกด E S C ออกก่อนนะครับ อ่า เวลาเราเอากลับมานะครับ เราก็กดตรง Online Map นะครับ อ่าเลือกเป็น Map Hybrid แล้วกันนะครับ อ่ามันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการเอากรอบสี่เหลี่ยมในนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เราก็ปรับได้นะครับ เป็น Map Hybrid ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เลยนะครับเราจะกด E S C ออกก่อนนะครับ อ่าถ้าเราต้องการ remove นะครับ ออกจาก set location นะครับ ผมก็กด remove location เลยนะครับ แล้วตอบ yes หนึ่งครั้งนะครับ นี่ มันก็จะหายไปนะครับ เหลือแค่กรอบตัวสี่เหลี่ยมไว้นะครับ อันนี้ก็ลบได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ คลิกเลยนะครับ แล้ว delete เลยนะครับ อ่า มันก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาธิตการใช้งาน Geolocation นะครับ ของโปรแกรม ProgeCAD นะครับ สวัสดีครับ